อันนี้ใช่คุณแอนนามาเรียเพอร์โทใช่ไหมครับพอดีคุณอ่ะใกล้จะคลอดแล้วนะครับโอ้ยจริงเหรอฉันไม่ได้เชื่อเลยฉันใกล้จะคลอดแล้วใช่ไหมหมอ ใช่แล้วล่ะคุณพร้อมหรือยังล่ะที่จะคลอดในวันนี้ ฮะอะไรนะวันนี้เหรอไม่ไหว
Baby, I'm playing on you tonight.
คนคนนี้นั้นมีชื่อว่าวูฟ แองนามัส Mozart เกิดที่เมืองซอลซ์บวร์กประเทศออสเตรียพ่อชื่อเลโอโปลแม่ชื่อแอนนามาเรียพี่สาวชื่อมาเรียนาตัวของ Mozart นั้นเรียนเปียโนตั้งแต่อายุ3ขวบและเขาสามารถแต่งเพลงได้ตอนอายุ5ขวบ คนที่สอนเปียโนของ Mozart นั้นก็คือพ่อของเขาที่ได้สอนทั้งพี่และก็ตัวเขาเอง
พ่อ Mozart นั้นเป็นนักดนตรีในวัง ตัวเขาอยากจะสอนลูกให้เล่นดนตรีได้ ก็อย่างคำว่า ถ้าพ่อเล่นได้ลูกก็ต้องเล่นได้
ตัวของพ่อ Mozart นั้นได้นำ Mozart ไปเล่นดนตรีในพระราชวังพระราชาได้สนใจถึง Mozart มากๆเขาเลยจะให้ Mozart มาเล่นที่พระราชวังแทน
ผลงานของเขามีมากมายนับไม่ถ้วนทั้งทำนองไพเราะสบายหู เนื้อหาที่หนักแน่น ล้ำสมัยมากในยุคนั้น
งานตัวอย่างของเขาเช่นเปียโนโซนาต้า
มีครั้งหนึ่งที่ตัวของ Mozart นั้นล้ม แล้วมีเจ้าหญิงมาช่วยพยุงเขาขึ้น แล้วตัวเขาสัญญาว่าจะมาแต่งกับท่าน แต่สุดท้ายก็ไม่ เพราะเขาเสียชีวิตโดยการโดนตัดหัว เจ้าหญิงคนนั้นคือ มารีอังตัวเน็ต
Mozart แต่งงานกับคอนสแทนซ์ เวเบอร์ แต่พ่อเขาคิดว่าคนในตระกูลเวเบอร์นั้นเห็นแก่ตัวและหยิ่งยโสต่อตำแหน่งและการงาน แต่ความเป็นจริงเขานั้นเล็งพี่ของคอนเอาไว้ แต่ดันมีผัวแล้ว
ในวัย9ขวบนั้น Mozart ได้กลัวทรัมเป็ตมากๆเพราะเขาคิดว่านั่นคือปืน
Mozart นั้นเสียชีวิตลงในวัยเพียง 35 ปี โดยไม่ทราบสาเหตุว่าเสียชีวิตยังไงโดยแน่ชัด และไม่มีใครทราบว่าเสียชีวิตด้วยอะไรกันแน่